เราทุกราคาราคานี้เราจะยืนราคานาน
พาณิชย์จังหวัดสระบุรี นางกฤษยาพร สุนทรพจน์ และทีมงานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยผู้สื่อข่าวในพื้นที่ร่วมกันตรวจเยี่ยมห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ได้แก่ห้างเทสโก้โลตัส ห้างบิ๊กซี ห้างสรรพสินค้าแมคโคร และห้างเอกภาพ เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน LOT 7ให้ประชาชนได้ทราบอย่างกว้างขวาง โดยมีสินค้าเข้าร่วม รายการลดราคาทั้งหมด 6 กลุ่มสินค้าประกอบด้วย 1. หมวดอาหารและเครื่องดื่ม 2. หมวดอาหารปรุงสำเร็จแช่แข็ง 3. หมวดซอสปรุงรส 4. ของใช้ประจำวัน 5. หมวดผลิตภัณฑ์ชำระร่างกาย 6. หมวดผลิตภัณฑ์ซักล้าง ซึ่งลดราคาสูงสุด 50% สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระบุรีจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนซื้อสินค้าลดราคาตามโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน LOT 7ซึ่งมีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดและห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563